กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม BlueArchive ครับ โดยคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสรุปแนวทางการเล่นช่วงเวลาเลเวลหนึ่งถึงหกสิบ นะครับนะ โดยต้องบอกไว้ก่อนว่าผู้เริ่มต้นเล่นนะครับผมนะ ต้องอ่าพอมาเล่นเกม BlueArchive ครับ ก็ต้องมีคำถามออกมาเยอะนะครับนะ ว่าเราควรทำยังไงนะครับผมนะให้เลเวลเราขึ้นไวๆเล่นตัวละครตัวนี้เล่นได้หรือเปล่านะครับนะรวมถึงในส่วนของแนวทางการปั้นตัวละครนะครับปั้นยังไงนะครับผมนะถึงจะคุ้มค่านะครับนะคลิปนี้จะมาสรุปให้นะครับนะว่าแล้วก็เริ่มกันเลยดีกว่านะครับโดยอย่างแรกครับนะเมื่อเราทำการเล่นเกม BlueArchive ครับผมเราก็ต้องพูดถึงในส่วนของการเลือกปั้นตัวละครหรือตัวละครนักเรียนที่ควรมีนะครับนะมีอะไรบ้างครับก็มีดังต่อไปนี้เลยครับ โดยหลักๆครับผมนะสี่ตัวบนนะครับนะสี่ตัวเทพเนี่ยที่ผมวักไว้นะครับนะคือสี่ตัวละครที่เราควรจะมีรีหาช่วงต้นเกมนะครับนะต้นเกมเนี่ยเราจะมีให้เราสามารถกดรีได้สิบรอบใช่ไหมครับนะซึ่งสิบรอบเนี่ยมันจะมีโอกาสครับผมได้ตัวละครสามดาวนะครับนะซึ่งก็ตัวละครที่น่าสนใจครับผมก็จะมีสี่ตัวนี้นะครับนะก็จะมีตัวของฮิบิกินะครับนะเป็นตัว แอล อี สีแดงนะครับผมค่าคอสสี่โจมตีวงกว้างมากครับผมช่วยให้เราสามารถเคลียร์ด่านได้ดีมากๆนะครับนะต่อมาครับผมตัวละครที่สองก็เป็นอิวรีนะครับนะเป็นตัวละครค่าคอสสามครับผมยิงสามจังหวะค่อนข้างจะถือว่าขี้โกงมากๆเลยนะครับนะตอนหลังๆนี่สามารถใช้ยาวครับผมจะถึงช่วง end game เลยก็ได้นะครับนะอารีนาก็โหดเหมือนกันนะครับนะสำหรับตัวละครตัวนี้ถือว่าเทพมากต่อไปครับผมอารุนะครับนะค่าคอสแพงไปนิดนึงนะครับผมในส่วนของเริ่มต้นเกมแต่ damage ยิ่งดีขึ้นเรียกยิ่งล่าครับผมได้ของรักมาเสริมความโกงยิ่งบังเกิดนะครับนะตัวละครตัวนี้นะและก็สุดท้ายครับผมฮารุนะครับช่วงต้นเกมถือว่าค่อนข้างจะมีประสิทธิภาพมากๆแต่ว่าจะประสิทธิภาพมากๆถ้าเราดันตัวละครนี้เย็กตันนะครับนะดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราให้ตัวละครตัวนี้และดัน skill ครับผมเย็กตันเมื่อไหร่นะค่าคอสจากสี่จะเหลือสามครับผมทำให้เราเล่นง่ายมากแล้วก็เวลาเจอคอนเทนต์สีฟ้านะครับผมฮารุนะถือว่าแบกทีมได้เลยนะครับนะ อันนี้คือสี่ตัวละครเริ่มต้นเกมนะครับผมนะที่คนที่มาเริ่มต้นเกมนี้เนี่ยก็ควรจะต้องรีหานะไม่จำเป็นต้องมีครบทุกตัวก็ได้นะครับผมนะแต่มีแค่สองในสี่เนี่ยก็เหลือเฟือแล้วนะครับนะ ต่อไปครับผมก็จะมาแนะนำในส่วนของตัวเทพแต่ละสีนะครับนะซึ่งต้องบอกว่าตรงส่วนนี้เนี่ยเราจะเน้นในส่วนของตัวละครหนึ่งดาวสองดาวเป็นหลักนะครับที่สามารถใช้ได้ยาวถึง end game และตัวละครนะครับผมนะสามดาวครับผมที่สามารถฟาร์มได้ง่ายๆจากร้านค้านะครับผมของแต่ละสีนะครับนะ โดยหลักๆครับผมสีเหลืองนะครับผมนะตัวแรกเลยโบโบอีนะครับผมเป็นตัวละครโจมตี แอล อี ครับผมนะซึ่งค่าคอสถูกด้วยนะสองดาว A ครับค่อนข้างจะโอเคและก็สามารถฟาร์มได้จากร้านค้า raid boss นะครับนะบิโดรีครับผมนะก็ถามว่าเก่งไหมก็เอาจริงเก่งรองจากโบโบอีแหละแต่หลักๆก็คือยังสามารถใช้คอนเทนต์ได้ดีมากนะครับแล้วก็ตัวน้องแกก็มีเป็นตัว damage ครับผมค่าคอสถูกด้วยนะ โนโรมินะครับผมตัวละครตัวนี้แจกจากกิจกรรมนะครับผมขอแค่เราทำ quest ปุ๊บก็ได้มาแล้วนะยิ่งตอนหลังน้องแกมีของรักด้วยก็ยิ่งเก่งเข้าไปใหญ่เศษตัวของน้องแกสามารถแลกได้จากร้านค้านะครับผมนะแต่ว่าร้านค้า อ่ารับรองทักษะนะครับผมนะแต่ไม่ค่อยแนะนำให้ผู้เริ่มต้นเล่นใหม่รีบปั้นนะไปปั้นประมาณช่วงกลางเกมขึ้นไปนะครับนะแต่ก็ถือว่าเป็นตัวละครที่โจมตีวงกว้างครับผมแล้วก็พึ่งพาได้ตั้งแต่ช่วง end game เลย ซึบากินะครับผมแท้งสายโกงนะครับนะเป็นตัวละครสองดาวครับมีให้ฟาร์มได้จากด่าน hard นะครับอูทาฮะนะครับผมต้องบอกไว้ก่อนว่าผู้เล่นใหม่เนี่ยตอนนี้คือไม่สามารถจะได้ตัวเทพอย่างอายาเนะซัมเมอร์ไปเรียบร้อยแล้วนะเพราะว่าต่อได้มาปุ๊บเนี่ยจะไปปั้นก็ไม่คุ้มนะครับนะดังนั้นเนี่ยตัวที่สามารถจะมาแทนอุตาฮะไอตัวแทนอายาเนะซัมเมอร์ได้ก็มีแค่ตัวของอุตาฮะแหละครับแต่อุตาฮะเนี่ยจะเก่งก็ต้องนู่นแหละครับผมมีของรักนะครับนะดังนั้นเนี่ยต้องบอกเลยว่าสำหรับตัวละครตัวนี้คือค่อยๆแลกนะครับนะก็คือเป็นตัวละครตัวนี้สามารถแลกได้จากร้านค้าอารีนานะครับดังนั้นเนี่ยช่วงต้นๆเนี่ยผู้เล่นใหม่อาจจะยังไม่มีแต้มนะครับให้แลกก็ยังไม่ต้องรีบปั้นแต่ตัวส่วนนี้เนี่ยก็คือหากเรามีแต้มเหลือนะครับผมจากอารีนาก็ค่อยๆสะสมนะครับผมเพราะว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดเราปั้นมานะครับผมนะเราก็สามารถเอาไปใช้ได้หลายคอนเทนต์เอาเรื่องเลยนะครับนะ อ่าแล้วก็เวลามีพวกสายใยนะครับผมนะก็อย่าลืมเพิ่มสายใยตัวนี้ให้ถึง ยี่สิบ ด้วยนะครับเพราะว่าเราต้องใช้ของรักของตัวละครตัวนี้นะ อ่า ต่อไปครับผมมากีครับก็เป็นตัวละครที่เราสามารถแลกได้จากร้านค้านะครับผม raid boss นะครับนะตัวละครตัวนี้นะหัวแดงเลยนะก็ถือว่าเป็นตัวละครที่เก่งแล้วก็ใช้ได้หลายคอนเทนต์มากๆในเรื่องของคอนเทนต์ตีบอสนะครับแล้วก็ต่อมาครับผมยุสึนะครับผมนะก็ตัวละครตัวนี้ก็ถือว่าเก่งเช่นเดียวกันนะ อ่ะโอเคนี่คือในส่วนของสีเหลืองนะครับต่อไปครับผมนะก็คือสีแดงนะครับนะสีแดงก็จะมีพวกตัวของบุสกินะครับนะเป็นตัว แอล อี สีแดงนะฟาร์มได้จากร้านค้าอ่าขออภัยครับผมฟาร์มได้จากร้านด่าน hard นะครับนะคายาโกะครับผมตัวละครสำคัญ ซี ซี เราใช้ยาวจะถึง end game เลยนะแต่ก็ต้องใช้เวลาในการปั้นดังนั้นเนี่ยเริ่มต้นเอามาก็ค่อยๆเศษแรกเศษหรือลงด่าน hard ฟาร์มไปเรื่อยนะครับนะยูกาครับแทงที่ถือว่าเก่งมากนะแล้วก็แต่ว่าเก่งเนี่ยก็คือต้องมาจากของหลักด้วยอย่างนั้นก็ค่อยๆไปฟาร์มได้ครับฟาร์มได้จากด่าน hard เช่นเดิมนะครับนะต่อไปครับผมโครุครับตัวฮิวสุดโกงนะครับผมใช้ได้ถึงเอ็นคอนเนต end game นะครับนะของสีแดงฟาร์มได้จากร้านค้า raid boss นะครับอาซึสะนะครับผมตัว main damage สีแดงนะครับผมลดเกราะได้ด้วยนะครับนะก็จะฟาร์มได้ในส่วนของอ่าร้านค้า raid boss นะครับนะแล้วก็โคทามะครับนะก็เป็นตัวละคร buff มูนะครับนะสามารถใช้ยาวถึง end game เลยสามารถฟาร์มได้จากร้านค้า raid boss นะครับนะ ต่อไปครับผมสีฟ้าครับผมสีฟ้านี้ไม่มีตัวอะไรที่ค่อนข้างจะลำบากนะก็อย่างที่เห็นครับผมก็มีตัวของน้องเซนะครับผมเป็นตัวฮิวที่สามารถใช้ได้ยาวๆแล้วก็ตัวของจีเซครับนะก็เป็นตัว เอ แอล อี ครับผมโจมตีวงกว้างของสีฟ้านะครับก็ประมาณนี้นะแน่นอนครับผมว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราก็ยังไม่ได้พูดในส่วนของตัวละครสามดาวด้วยนะครับนะที่อนาคตจะเข้ามาอันนี้ก็คือพูดในส่วนของตัวละครสองดาวที่คุณต้องปั้นนะครับนะใช้ยาวได้จนถึง end game นะครับนะส่วนตู้กาชานะครับผมนะที่อยากจะแนะนำให้เปิดก็จะประมาณนี้นะครับนะ ตรงส่วนนี้นะครับนะก็วงสีแดงครับเป็นวงที่ไม่ควรพลาดเลยนะครับนะสำหรับผู้เล่นใหม่เนี่ยเล็งแค่ในส่วนของวงสีแดงก็น่าจะถือว่าพอแล้วนะครับนะเพราะว่ายังเหลือเพชรครับผมที่ต้องรอกดอีกเยอะแยะนะครับนะลองเช็คดูนะครับนะว่าเฮ้ยตอนนี้เรามีเพชรพอที่จะเปิดตู้กาชาสีแดงนะครับวงสีแดงที่ผมวงไว้หรือเปล่านะครับนะอย่าให้ตรงส่วนนี้วงสีแดงนี่เป็นไปได้ก็ไม่อยากให้พลาดเลยนะครับนะและถ้าเกิดอยากรู้ว่าตู้ไหนที่สำคัญก็สามารถเข้ามาโพสต์ถามข้างในอีกทีก็ได้นะครับไม่มีปัญหาอะไรนะอยากได้คำเติมตรงส่วนกู้กาชาก็สามารถพิมพ์มาสอบถามในคอมเมนต์ได้เลยเดี๋ยวจะตอบเข้ามาตอบให้นะครับนะแต่ก็อันนี้คือในส่วนของตารางตู้กาชาที่อยากแนะนำให้มาเปิดนะครับ อ่ะโอเคนะครับนะแนะนำตัวละครเบื้องต้นไปเรียบร้อยแล้วแนะนำตู้กาชาไปเสร็จแล้วครับผมต่อไปก็แนะนำการจัดทีมเบื้องต้นนะครับในส่วนของการจัดทีมนะครับผมสำหรับผู้เริ่มต้นเล่นใหม่นะครับนะก็ไม่ยากครับผมแนะนำตัวละครแท้งหนึ่งตัวนะครับนะเอาไปยืนในสนามได้เลยนะครับนะแล้วก็ตัวละครครับผมตีกระจายสักสองตัวนะครับนะ
そこはもう少し
ก็
優しく。
เลือกได้เลยนะครับผมจะเป็นตัวละครตัวไหนก็ได้ครับนะขอเป็นตัวละครตีกระจายนะครับนะและอย่าลืมในส่วนของการได้เปรียบเสียเปรียบในส่วนของแพ้แพ้ธาตุด้วยนะครับนะถ้าเกิดสีเหลืองนะครับผมนะฝ่ายตรงข้ามเป็นพวกเกาะเหลืองเนี่ยก็อย่าเอาสีฟ้าไปยิงก็ถือว่าพอแล้วนะครับนะส่วนที่เหลือนี่ก็ถ้าได้เอาสีเหลืองไปยิงได้ยิ่งดีนะครับนะ ถ้าเกิดเป็นพวกตัวละครเกาะแดงนะครับนะอย่างเช่นเนี่ยเกาะแดงขึ้นมาปุ๊บเนี่ยก็จะโดนสีแดงยิงแรงแต่ถ้าเกิดเจอสีเหลืองก็จะยิงไม่เข้านะครับนะสีฟ้าก็ตามนี้ไปยิงเข้านิดหน่อยนะครับนะนี่ประมาณนี้นะถ้าเกิดเป็นพวกเกาะเทาหรือเกาะทั่วไปครับอันนี้อะไรก็ได้จัดไปได้เลยนะถ้าฝ่ายตรงข้ามเป็นเพศเกาะเหลืองนะครับนะก็พยายามเอากระสุนเหลืองไปยิงนะจะเอากระสุนสีฟ้านะครับผมหรือสีม่วงไปยิงนะครับนะก็ประมาณนี้ โอเคนะประมาณนี้อย่างที่บอกไปครับผมในเรื่องของการจัดทีมนะก็คือแท้งหนึ่งคนนะครับนะตัวละครตีออสักสองตัวนะครับถ้าเป็นสีเหลืองก็อาจจะใส่ตัวของโนมินะครับผมนะอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวของโมโมอินะครับนะสองตัวที่เป็นตีออแล้วก็ damage สักหนึ่งคนนะครับผมเป้าหมายเดี่ยวสักหนึ่งตัวเวลาเจอบอสขึ้นมานะครับนะก็อาจจะเอาพวกตัว damage ที่เราพึ่งพาได้อย่างเช่นตัวของมากินะครับอันนี้คือในส่วนของการจัดทีม striker นะครับนะส่วนตัวละคร special นะครับผมนะก็ถ้าคิดไม่ออกอะไรก็คู่หูประจำนะครับผมโคทามะกับเซเรนะนะครับเพราะว่าใช้งานได้ยาวๆและค่าคอร์สก็ถูกเราสามารถที่จะวน skill กลับมาได้ไม่ยากนะครับนะแต่ถ้าเกิดใครมี special ดีๆนะครับผมนะอย่างเช่นตัวของฮิบิกินะครับนะก็โอเคเอามาแทนได้นะ เนี่ยอ่ามาแทนฮิบิกิก็โอเคนะครับนะหรือเกิดใครมี special ที่ดีกว่านี้นะครับผมนะก็ต้องว่ากันไปตามสัดส่วนครับนะ อ่ะโอเคนะครับนะในส่วนของการจัดทีมก็จะประมาณนี้นะมีแท้งหนึ่งนะครับผมตัวยิงกระจายสักสองแล้วก็ damage target เดียวสักหนึ่งครับแค่นี้ก็ถือว่าพอแล้วนะที่เหลือก็โคทามะนะครับผมนะกับตัวของเซนะครับผมตัว buff ตัว heal แค่นี้ก็น่าจะเสร็จแล้วในส่วนของการจัดทีมเบื้องต้นนะครับ
任せで。
อ่ะโอเคนะ โอเคครับ หลังจากแนะนำตัวละครกาชาและการจัดทีมเสร็จปุ๊บครับผมต่อไปเราก็จะเข้าสู่คอนเทนต์หลักครับผมในส่วนของการเปิดในเรื่องต่างๆนะครับนะสำหรับผู้เริ่มต้นเล่นใหม่เนี่ยเราไม่ต้องซีเรียสอะไรมากมายครับนะไม่ต้องไปสนใจในเรื่องของ raid boss ให้มากครับผมเพราะว่า
そういうことですね。
raid boss เนี่ยเราลงไปเนี่ยเราก็คงได้ stack ได้ไม่เยอะนะครับนะสิ่งที่คุณควรจะทำครับผมก็คือการลงภารกิจ นะครับนะการลงภารกิจครับผมระดับ normal นะครับผมไปให้ไกลที่สุดนี่คือสิ่งสำคัญเลยสำหรับผู้เริ่มต้นเล่นนะครับนะยิ่งไปได้ไกลมากเท่าไหร่ครับผมเราก็จะยิ่งได้ของนะครับผมซึ่งเป็นของเนี้ยเราจะได้เอามาอัปเกรดร้านค้านะครับผมหรืออัปเกรดคาเฟ่นะครับของเรานะครับนะดังนั้นเนี่ยเราควรจะรีบไปให้ไกลที่สุดในส่วนของด่าน normal ให้เยอะที่สุดนะครับเพื่อทำการปลดล็อกนะครับผมแล้วก็ขออุปกรณ์ต่างๆให้พวกเรามาใช้นะครับนะ พยายามไปไกลที่สุดเลยนะครับนะไม่จำเป็นต้องให้ได้สามดาวนะครับเอาแค่ผ่านก็พอนะครับนะอ่าเอาแค่ผ่านปุ๊บนะพอเราได้ผ่านทุกทุกๆสามด่านปุ๊บเราจะได้ coin มานะครับผมเอาไปอัปเกรดคาเฟ่ของเราครับนะ นี่ เนี่ยครับผมนะเคลียร์ให้เรียบร้อยนะครับนะพอเคลียร์เสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะได้ coin มานะซึ่ง coin ตรงส่วนนี้นะครับผมก็จะไปอัปเกรดคาเฟ่ แล้วก็อย่างที่บอกไปครับนะ ทุกๆสี่ด่านนะครับขออภัยนะ อ่ะนี่นะครับนี่มันจะมีส่วนของ coin ครับผมกดมาเพิ่มระดับตรงส่วนนี้นะ
ほー、ちょっと狭いけど、こ
พอเพิ่มปุ๊บเนี่ยเราก็จะได้อะไรครับเราก็จะได้
れはこれでいいんじゃない？
อ่าเงินเยอะขึ้นนะครับผมแล้วก็แต้ม action point ครับผมเยอะขึ้นนะครับนะดังนั้นสิ่งที่เราควรทำครับผมก็คือรีบๆเคลียร์ไปไกลๆนะครับทุกๆสี่ด่านนะครับนะพอจบด่านที่สี่ปุ๊บเนี่ยก็มาอัปเกรดได้เลยแต่ละรอบแต่ละรอบนะครับ
うー、どこかに隠れたい。
อือฮึ อ่ะโอเคนะครับนะไปให้ไกลที่สุดเลยนะครับนะแน่นอนครับผมว่าด่าน normal เคลียร์ไปเสร็จแล้วเนี่ยก็อย่าลืมมาเคลียร์ด่าน hard ด้วยนะครับนะเอาแค่ผ่านก็พอนะครับแต่ด่าน hard ด่านไหนที่เราต้องการเสกตัวละครอย่าลืมด่านนั้นปั่นตัวละครครับผมให้ได้สามดาวด้วยนะครับนะ นี่นะปั่นให้เรียบร้อยนะครับนะ อ่า และถ้าเกิดตอนที่ช่วงปั่นมีกิจกรรมโผล่มานะครับผมก็อย่าลืมไปเล่นกิจกรรมตรงสยิด้วยนะครับนะเพราะว่าตอนที่เราปั้นในส่วนของการเคลียร์ด่าน
わざわざ外で年越しするなんて、
normal นะครับผมมันก็จะมีอีเวนต์พวกนี้โผล่มานะครับนะเราก็สามารถ
効率性に欠けます。
สละแต้มนะครับผม action point นะครับผมนะไปลงในส่วนของกิจกรรม เพื่อรับในส่วนของร้านค้าหรือภารกิจครับผมเอาเพชรต่างๆในช่วงเวลานี้ได้ด้วยนะครับ
ああ、
และตอนนี้ครับผมเนี่ยบางครั้งก็มีช่วงอีเวนต์คูทรงคูสองต่างๆนะครับผมเนี่ยในช่วงกิจกรรมนะครับนะเราก็สามารถเอา
うん、よし、今日もいい天気ですね。
action point ทั้งหลายครับผมไปลงกิจกรรมเหล่านี้ได้ด้วยนะครับนะแล้วอย่าลืมในส่วนของการลง arena หรือการตี raid boss เอาแค่เท่าที่เราไหวนะครับนะอ่าคือตัวเกมนะครับผม
遥か空の向こうには
สำหรับผู้เริ่มต้นนะครับนะมันไม่ค่อยจะทำอะไรได้อยู่แล้วเพราะว่าเรายังติดในส่วนของของเอ่ยเลเวลเอ่ยครับยังมีและตัวละครด้วยทำให้
何があるんだろう。
ในส่วนของคอนเทนต์เกมนะครับเราอาจจะยังไปไม่ได้ไกลเท่าไหร่นะวิธีการทำให้คอนเทนต์ของเราสามารถลงไปลึกได้ครับผมก็คือการหาอุปกรณ์สวมใส่นะครับนะอุปกรณ์สวมใส่ครับนะก็อย่างที่บอกไปนะครับนะเราจะฟาร์มจริงๆจังก็คือตอนที่อีเวนต์คูณสองเข้ามานะครับนะช่วงเวลาคูณสองขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเราก็สามารถจัดได้อย่างเต็มที่นะครับนะและก็สามารถครับผมหา Action Point เพิ่มเติมนะครับผมได้จากหลายๆส่วนนะครับนั่นคือหนึ่งนะครับผมก็คือส่วนของคาเฟ่นะครับอย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะถ้าเกิดเราเคลียร์ปุ๊บอัปเกรดคาเฟ่เราก็จะได้เงินได้ Action Point มากขึ้นนะครับนะหรือจะเป็นในส่วนของร้านค้านะครับนะ
暇だな。
อืมร้านค้าครับผมก็จะมีในส่วนของ arena นะครับผมนะซึ่งใน arena เนี่ยก็จะมียาชูกำลังนะครับนะมาให้เรากินเพื่อเพิ่ม
いつから来てました？
Action Point ต่างๆนะแล้วเราสามารถกด Reflect นะครับนะอ่าซื้อไปปุ๊บเนี่ยประมาณนี้ซื้อไปนะครับผมแล้วซื้อเสร็จปุ๊บ อ่าเราสามารถกด Reflect ได้นะครับนะโดยการ Reflect ก็จะเสียแต้ม arena สิบแต้มนะครับแล้วก็สามารถกดได้ซื้อใหม่ได้ครับนะ ทีนี้เราก็จะได้ของฟรีนะครับผมในเรื่องของการลงมากขึ้นกว่าเดิมแล้วนะครับนะ นี่นะก็มาซื้อครับผมสามารถรีได้สามรอบนะครับนะ ก็จะช่วยได้เยอะเลยนะครับในเรื่องของการลง quest หรือลงกิจกรรมต่างๆให้ง่ายขึ้นนะครับนะแล้วเราก็เลเวลก็จะขึ้นไวด้วยนะครับ อ่ะโอเคนะครับนะและอย่าลืมนะครับผมอันนี้สำคัญมากไม่ต่างกันก็คือการเข้าร่วมกิลด์นะครับบอกไว้ก่อนว่าการเข้าร่วมกิลด์เนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญมากๆนะในส่วนของเกม BlueArchive นะครับเพราะว่าเราสามารถยืมตัวละครเพื่อนครับผมมาช่วยเล่นคอนเทนต์ต่างๆของตัวเกมด้วยนะใครที่ไม่มีกิลด์อยู่นะครับผมแนะนำนะหากิลด์อยู่นะครับนะจะโพสต์ถามในส่วนของ Facebook หรือจะไปหากิลด์ในส่วนของสตรีมเมอร์ไทยก็ได้นะครับนะเพราะว่ามันสำคัญมากๆครับการมีกิลด์อยู่เนี่ยมันจะช่วยให้เราลดค่าใช้จ่ายหรือการปั้นตัวละครได้เยอะมากเพราะว่าตัวละครอย่างที่บอกไปเราสามารถยืมตัวของเพื่อนมาลงได้หนึ่งตัวนะครับผมนะทำให้เราไม่ต้องเสียเวลาไปปั้นตัวละคร อะไรมากมายให้เยอะขึ้นกว่าเดิมนะครับนะ อ่า โอเคนะครับนะอันนี้คือในส่วนของการคอนเทนต์นะครับผมที่ผู้เล่นใหม่ต้องทำนะครับนะก็คือในส่วนของคาเฟ่นะครับผมอัปเก็บคาเฟ่อ่าเล่นกิจกรรมนะครับผมนะรวมถึงการเข้าร่วมตีบอสต่างๆนะครับนะแล้วก็การฟาร์มหาทรัพยากรนะครับเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมนะและเช่นเดิมนะครับผมหากใครนะครับผมนะต้องการจะเลเวลขึ้นไวกว่าเดิมทำยังไงครับนะเมื่อกี้เราได้นำส่วนของคาเฟ่กับการซื้อในของในร้านค้าเลยใช่ไหมครับนะที่เหลือก็น่าจะเป็นในส่วนของพวกกิจกรรมต่างๆนะครับนะอย่างเช่นการจ่ายเพชรครับผมนะโดยเพชรครับผมนะเราสามารถที่จะจ่ายนะครับผมสามสิบครับผมทำให้เราสามารถได้ action point มานะครับผมหนึ่งร้อยยี่สิบนะสามารถซื้อได้สามรอบครับผมต่อไปมันก็จะคิดแพงขึ้นเรื่อยๆนะครับนะส่วนนี้ก็ทำให้เลเวลลงขึ้นไวนะหรืออาจจะเป็นช่วงเวลากิจกรรม อี เอ็กซ์ พี คูณสองอันนี้ก็สามารถไปตรวจสอบเช็คตารางเวลาได้นะครับนะเพื่อที่เราจะได้ฟาร์มได้ง่ายขึ้นและถ้าเกิดต้องการเติมเงินเกม BlueArchive นะครับผมนะทางเราก็ขอแนะนำผู้ให้บริการเติมเงินเกม BlueArchive ครับผมเติมง่ายเติมเร็วมั่นใจปลอดภัยครับนั่นก็คือเรือจีโร่เติมเงินในแพ็คในเกมถูกกว่าเติมเองมั่นใจปลอดภัยสนใจเติมเงินแพ็กเกจไหนสามารถสอบถามได้เลยที่ inbox ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปคลิก เลย อ่ะก็ประมาณนี้นะครับนะในส่วนของร้านค้าเติมเงินเกมครับส่วนแพ็กเกจที่เราอยากจะแนะนำครับผมนะเอาแบบ basic basic เลยก็คือแพ็กเกจรายเดือนนะครับนะก็เป็นแพ็กเกจพิเศษนะครับนะที่จะมีทั้งส่วนของรายเดือนชุดใหญ่ชุดเล็กครับสามารถซื้อได้ทั้งคู่มันจะไม่ทับกันนะครับนะเราสามารถใช้ได้ก็สามารถได้ทั้งคู่เลยและถ้าเกิดต้องการเลเวลมากขึ้นกว่าเดิมก็สามารถซื้อแพ็กเกจ Action Point นะครับผมนะเราจะช่วยสามอย่างเนี่ยจะช่วยเราปั่นเลเวลได้ไวมากและก็ได้เพชรได้ดีมากนะแล้วถ้าเกิดต้องการต้องการเพชรพิเศษมากขึ้นกว่าเดิมก็คงต้องไปซื้อแพ็กเกจบวกเพชรนะครับผมนะเอาจริงแพ็กเกจพวกนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นแพ็กเกจแบบใหญ่ๆนะครับนะพวกเกี่ยวกับแพ็กเกจเพชรนะครับผมเซ็ตใหญ่เลยนะอย่างเช่นแพ็กเกจเพชร หกพัน เพชรนะครับนะพวกนี้นะครับเนี่ยแพ็กเกจโบนัสนะครับเนี่ย หกพันหกร้อย เพชรเนี่ยนะครับเป็นแพ็กเกจที่ซื้อคุ้มที่สุดแล้วนะครับนะ อือฮึ อ่ะโอเคนะครับนะ อืมโอเคหมดแล้วครับนะก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับในส่วนของแนวทางการเล่นนะครับนะเอาจริงต้องบอกไว้ก่อนว่ามันจะมีอะไรเชิงละเอียดลึกกว่านี้นะแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นรายละเอียดแบบเฉพาะทางนะครับผมนะอย่างเช่นเฮ้ยจะตีบอสแล้วเนี่ยเราต้องเตรียมตัวละครนักเรียนคนไหนบ้างนะครับผมอันนี้เดี๋ยวเราค่อยว่าเป็นเคส by เคสไปนะครับนะเพราะว่าเวลามีกิจกรรมอะไรขึ้นมาปุ๊บทางช่องเราก็จะมีสรุปในส่วนของแนวทางการเล่นกิจกรรมนั้นอยู่แล้วนะครับนะเพื่อให้ผู้เล่นครับผมนะสามารถที่จะค่อยๆเลือกปั้นตัวละครนักเรียนได้นะอันนี้ก็เป็น guideline ครับผมสำหรับผู้เริ่มต้นเล่นตั้งแต่เลเวลหนึ่งถึงหกสิบคร่าวๆนะครับนะแน่นอนตัวละครสามดาวเนี่ยเราก็ต้องไปพูดแยกต่างหากทีนะว่าเกมตัวละครบัวไคเนี่ยมันเป็นตัวละครที่เรียกว่าแทบจะใช้ได้นะครับผมทุกตัวเลยแต่ว่ามันเป็นการใช้คอนเทนต์ by คอนเทนต์ไปดังนั้นเราก็ต้องเลือกครับผมว่าเฮ้ยช่วงคอนเทนต์นี้เราต้องใช้ตัวละครอะไรบ้างนะแล้วก็ปั้นตัวละครเหล่านั้นขึ้นมานะครับนะก็จะเป็นอะไรที่ง่ายนะครับผมนะ เอาละครับผมก็ประมาณนี้ก็แล้วกันในส่วนของแนวทางการเล่นครับผมเลเวลหนึ่งถึงหกสิบนะครับหากมีข้อสงสัยอะไรครับผมก็สามารถพิมพ์เข้ามาถามเพิ่มเติมได้เดี๋ยวเราจะแนะนำเพิ่มเติมอีกทีนึงนะครับนะวันนี้ผม HotspringCat กับเกม BlueArchive ขอตัวลาไปก่อนไงชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องผมด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย สวัสดีครับ